บรรยากาศอบอุ่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ กับคฤหาสน์หลังเก่าที่อบอวลไปด้วยความรัก แล้วก็เรื่องราวต่างๆ มากมายกว่า ร้อย ปี ที่นี่ค่ะ โรงแรมพระยาพาลาสโซ
โรงแรมพระยาพาลาสโซค่ะ หรือว่าบ้านบางยี่ขัน ถูกออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นยุคสมัยที่ประเทศไทยอ่ะเริ่มมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณูปโภค ด้านการแพทย์ การศึกษา การคมนาคม แล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ได้มีการค้าขายกับต่างประเทศด้วยนะคะ ซึ่งณตอนนั้นน่ะวิธีการค้าขายก็คือการล่องเรือสินค้ามาตามแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ตัวอาคารของที่นี่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สื่อให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในอดีต ที่นิยมตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำค่ะ มีความผูกพันกับสายน้ำ ทั้งทางด้านการอุปโภคการบริโภค และการสัญจรทางเรือนะคะ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยนั้นน่ะ เต็มไปด้วยวัดวาอาราม บ้านเรือน ชุมชน แล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆ มากมายเลยค่ะ รวมถึงบ้านบางยี่ขันหลังนี้นะคะ ยังคงความงดงามผ่านกาลเวลามาถึงปัจจุบันเลยค่ะ คำว่าพระยาพาลาสโซนะคะ แปลว่าคฤหาสน์แห่งพระยาชนภูมิพาณิชย์ ขุนนางเชื้อสายจีน ที่รับราชการมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็จัดเก็บรายได้ของเรือสินค้าทุกลำ ที่เดินผ่านเข้ามาทะเลอ่าวไทย เข้ามาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญทางด้านการค้าและการปกครองประเทศมากเลยค่ะ และการใช้สถาปัตยกรรมแบบพาลาดิโอในการออกแบบคฤหาสน์หลังนี้นะคะ ก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า และการติดต่อกับชาวตะวันตกในยุคนั้นด้วยค่ะ อาคารหลังนี้ค่ะ นอกจากเป็นคฤหาสน์ที่พักอาศัยแล้วอ่ะ ยังถูกใช้เป็นเรือนหอของพญาชนภูมิพาณิชย์และภริยาอีกด้วย โดยใช้ชีวิตอยู่กันยาวนานจนกำเนิดบุตรธิดาถึง สิบ คนด้วยกัน ในช่วงปี สองสี่แปดหนึ่ง นะคะ ผู้คนเริ่มใช้รถยนต์แทนเรือ ส่วนคฤหาสน์หลังนี้อ่ะก็ถูกปรับให้เป็นโรงเรียนราชการุณ และโรงเรียนอินทรอาชีววิทยาในเวลาต่อมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คฤหาสน์หลังนี้ก็ถูกบูรณะปรับปรุง และเปิดใหม่อีกครั้งภายใต้โรงแรมพระยาพาลาสโซค่ะ
ค่ะไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ห้องร่มโพ ห้องโถงส่วนกลางขนาดใหญ่นะคะ ตั้งอยู่บริเวณชั้นสองค่ะ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้ค่ะตกแต่งหรูหราสวยงามแล้วก็สบายตามากๆเลย มีทั้งอาร์ตแกลเลอรี่แล้วก็ห้องสมุดด้วยนะคะ ให้ได้ซึมซับบรรยากาศทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะ ตรงนี้ค่ะนอกจากจะเป็นพื้นที่โถงส่วนกลางแล้วเนี่ยยังสามารถจัดงานอีเวนต์หรือว่างานประชุมต่างๆได้ด้วยนะคะ โดยพื้นที่ตรงนี้อ่ะด้วยบรรยากาศโดยรอบอ่ะสามารถทำเป็นงานแต่งงานก็ได้ หรือว่าทำเป็นพิธีหมั้นพิธีงานเช้าก็ได้ หรือจะใช้เป็นงานเย็นก็ได้เหมือนกันค่ะ โดยพื้นที่ตรงนี้ค่ะสามารถจุคนได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ ท่านค่ะ
จะเห็นได้ว่าบรรยากาศโดยรวมของพระยาพาลาสโซนะคะ เหมาะแก่การจัดงานพิธีงานหมั้น รดน้ำสังข์ หรืองานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสมากๆ การตกแต่งโดยรอบของโรงแรมนะคะ พาให้นึกถึงการจัดงานพิธีช่วงเช้า การแห่ขันหมาก หรือจะเป็นค็อกเทลเบาๆริมสระว่ายน้ำในช่วงเย็นนะคะ ที่มี background เป็นคฤหาสน์โบราณย้อนยุคแบบนี้ รับรองว่าบรรยากาศพิเศษอบอุ่นแล้วก็แตกต่างไปจากสถานที่อื่นๆแน่นอนค่ะ และพื้นที่โดยรวมของที่นี่นะคะ สามารถรองรับการจัดงานได้ราว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านเลยทีเดียวค่ะ
Praya Dining ค่ะ ห้องอาหารในโรงแรมพระยาพาลาสโซ ที่เสิร์ฟอาหารไทยโบราณถึง สาม ยุค สาม สมัยด้วยกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือสมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งเมนูอาหารของที่นี่นั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเมนูอาหารไทยโบราณทั้งนั้นเลยค่ะ และก็หาทานได้ยากมากๆในยุคปัจจุบันค่ะ
แกงรันจวนค่ะ เมนูโบราณที่ถูกคิดค้นด้วยหัวหน้าห้องเครื่องในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยสูตรเดิมนะคะ เขาใช้เนื้อวัวค่ะ ซึ่งทางโรงแรมอะนำมาปรับเปลี่ยนให้เป็นเนื้อหมู ผัดกับพริกอ่อน แล้วก็นำมาต้มกับน้ำซุปที่ผสมกับน้ำพริกกะปิค่ะ เกิดเป็นกลิ่นหอมรันจวนใจ ซึ่งเป็นที่มาของเมนูรันจวนนี่เองค่ะ หมูผัดส้มเสี้ยวค่ะ หมูเนื้อนุ่มที่ผัดเข้ากับเครื่องแกง และใบส้มเสี้ยว เอกลักษณ์เป็นรสเปรี้ยวที่มีสรรพคุณทางยาค่ะ ช่วยบำรุงเลือด ซึ่งในการปรุงรสผัดส้มเสี้ยวนี้อะค่ะ เป็นตำรับดั้งเดิมที่สืบทอดกันมายาวนานในวังบางขุนพรหมเลยนะคะ จานนี้มาห่อค่ะ ของว่างแบบไทยโบราณ ที่ด้านบนน่ะมีลักษณะคล้ายกับสาคู รสชาติหวานเค็มค่ะ ปกติอ่ะจับคู่ทานกับสับปะรดนะคะ แต่ว่าถ้าจับคู่กับส้มแบบนี้อ่ะเรียกว่ามังกรคาบแก้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาแห้งแตงโม เมนูคลายร้อนของว่างของชาววังค่ะ และจานนี้ค่ะ แซงว่ากุ้งปลาดุกฟูค่ะ เมนูอาหารชาววังตั้งแต่ในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ แซงว่าจัดเป็นน้ำพริกเครื่องจิ้มผักดิบ เมนูที่ดัดแปลงมาจากไตปลาของชาวปากใต้นะคะ รสชาติเข้มข้นแต่ว่ากลมกล่อมด้วยเครื่องหอมสมุนไพร กินแก้มผักสดแล้วก็ข้าวสวยเข้ากันมากๆเลยค่ะ
สำหรับห้องพักของที่นี่นะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ห้องด้วยกันค่ะ ตกแต่งด้วยแนวความคิดแบบไทยเดิมค่ะ ทำให้แขกที่มาเข้าพักอะได้สัมผัสบรรยากาศบ้านไทยในสมัยโบราณค่ะ สำหรับอาคารหลังนี้นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบพาลาดิโอค่ะ สถาปัตยกรรมแบบตะวันตก แต่ว่าถูกก่อสร้างขึ้นด้วยช่างฝีมือชาวจีนค่ะ สังเกตได้จากช่องลมฉลุลายโปร่งของประตูและหน้าต่างนะคะ กระจกสีแล้วก็บานเฟียมไม้สักโบราณค่ะ บริเวณโดยรอบของอาคารค่ะ ยังคงแนวความคิดให้อบอุ่นเหมือนบ้าน แล้วก็พื้นที่เล็กๆระหว่างอาคารเนี่ยยังมีการปลูกสมุนไพรแล้วก็ต้นไม้ไทยโบราณด้วยค่ะ Afternoon Tea สบายๆ บรรยากาศย้อนยุคริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ขนมของเขาอะเสิร์ฟมาแบบขนมไทยโบราณหมดเลย แล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับชาร้อนๆค่ะ
เมนูของว่างและขนมไทยในเซต Afternoon Tea ของเขานะคะ ก็จะมีเสิร์ฟตั้งแต่ปอเปี๊ยะผักค่ะ ค้างคาวเผือก กระทงทอง ลูกชุบ ขนมหม้อแกง ขนมชั้น ขนมตะโก้ และเมนูไทยอีกหลากหลายมากเลยค่ะ เสิร์ฟสลับสับเปลี่ยนกันไป สำหรับ Afternoon Tea เซตของเขานะคะ เตรียมไว้ให้สำหรับสองท่านค่ะ และต้องจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ วิธีการเดินทางมาที่โรงแรมพระยาพาลาสโซค่ะ มาได้โดยทางเรือเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราอะสามารถนำรถไปจอดไว้ที่วัดราชาธิวาส สามเสนซอยเก้าได้ค่ะ จุดขึ้นเรือของเขาอะมีทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน หนึ่ง ก็คือท่าวัดราชาธิวาส และ สอง คือท่าพระอาทิตย์ค่ะ ถ้าใครนะคะอยากได้บรรยากาศล่องเรือผ่านสะพานพระรามแปด แนะนำให้ขึ้นที่ท่าวัดราชาธิวาสนะคะ เพราะว่าจะล่องผ่านสะพานพระรามแปดมาสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พนักงานของที่นี่ทุกคนล้วนมีตำแหน่งเป็น host หมดเลยค่ะ มีหน้าที่รับแขก คอยดูแลพิเศษแบบเป็นส่วนตัวนะคะสำหรับแขกที่มาเข้าพัก โดยเริ่มตั้งแต่คอยต้อนรับบริเวณเลาส์ตรงท่าพระอาทิตย์ค่ะ host แขกแล้วก็คอยดูแล คอยแนะนำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการพาขึ้นเรือ พาข้ามฝั่งมาที่โรงแรม รับออเดอร์ รวมถึงดูแลทุกรายละเอียดตลอดการเข้าพักเลยค่ะ แล้ววันขอสรุปความดีงามของพระยาพาลาสโซนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ด้วยสถาปัตยกรรม การตกแต่งบรรยากาศ และเมนูอาหารที่สื่อถึงความเป็นไทยในสมัยก่อน เหมือนได้พาเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ค่ะ แถมยังได้เห็นความสวยงามของวัฒนธรรมไทย ที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน โรงแรมพระยาพาลาสโซแห่งนี้อ่ะถือเป็นสถานที่ที่ทรงคุณค่าทางจิตใจมากเลยค่ะ และข้อสองค่ะ ด้วยความเป็นโรงแรมริมแม่น้ำนะคะ ที่มีขนาดและห้องพักจำนวนไม่มากนัก เหมาะมากเลยที่จะใช้สถานที่แห่งนี้สำหรับจัดกิจกรรมงานต่างๆในวันพิเศษค่ะ การเหมาปิดทั้งโรงแรมเพื่อจัดงานแต่งงาน หรืองานพิธีต่างๆ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะคฤหาสน์โบราณ บรรยากาศดี ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีความเป็นส่วนตัว บวกรวมเข้ากับอาหารโบราณที่แสนอร่อย ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องราวเรื่องโรงแรม ความพิเศษความ unique ของแต่ละสถานที่อย่าลืมกดติดตามช่อง Hotel Matter ไว้นะคะ แน่นอนว่าการเลือกสถานที่พักผ่อนในวันหยุดยาว สถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ งานประชุมงานอีเวนต์หรือว่างานปาร์ตี้ในวันพิเศษนะคะ จะพิเศษและน่าจดจำมากยิ่งขึ้นไปอีกเพียงแค่เลือกให้เหมาะและ match กับความต้องการของเราค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของโรงแรมไม่ได้อยู่แค่ในภาพถ่าย ให้ Hotel Matter เป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ